สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ จากคลิปที่แล้วครับ การประกอบเครื่องการตั้งวาล์วครับ คลิปนี้มาเจาะลึกเรื่องคาบูครับ เครื่องยนต์อเนกประสงค์ gx หนึ่งหกศูนย์ รวมทั้งเครื่องจีนทั่วไปครับ มาเข้าเรื่องเลยละกันครับมาดูใกล้ๆเลยครับ นะครับ คาบู คาบู gx หนึ่งหกศูนย์ เครื่องยนต์อเนกประสงค์ทั่วไป พวกนี้ครับรวมทั้ง จีนทั้งแท้ เหมือนเดียวกันเลยครับเหมือนกันทั้งหมดหลักการทำงานคือเป็นคาบูลูกลอยครับ มีก๊อก เปิดปิดน้ำมัน สั่งน้ำมันไหลด้วยการใช้ก๊อกครับ ข้อเสียของรุ่นนี้คือ ถ้าใช้ไปนานๆถ้าลืมปิดก๊อกเมื่อไหร่น้ำมันจะไหลท่วมเข้าในเครื่องครับ วิธีการป้องกันคือ ปิดน้ำมันทุกครั้งหลังใช้งานครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยครับ การถอดแกะ นะฮะ น็อตเบอร์สิบ เดี๋ยวนะฮะ มันแน่นเกินไปครับ เอาใส่ที่เดิมแล้วขัน ขันก้นขบูเลยครับขันออกเลยครับ นะฮะ น้ำมัน น้ำมันยังมีอยู่นะฮะ นะครับน็อตก้นขบูเก็บไว้ครับ ตัวนี้ก็สลับ ออกได้เลยครับ นะครับ วิธีการล้างคาบูคือถอดให้หมดครับ นมหนูด้านในครับ นี่นะฮะ จะมีน็อตตั้ง รอบเครื่องครับ คลายออกเลยครับน็อตตัวนี้ บางคนล้างลวกๆครับ ถอดออกครับ แล้วจะมีนมหนูอยู่ด้านในฮะ บางคนล้างอย่างเดียวครับเอานมหนูตัวนี้ออกเป่าๆประกอบเหมือนเดิมอาการก็เหมือนเดิมครับกระพือเหมือนเดิมเร่งไม่ขึ้นเอาตัวนี้ออกด้วยครับ นะฮะงัดออกมาครับ นะฮะ นมหนูวงจรนมหนูจะมี ทะลุ มาด้านนี้นะฮะ นะครับ เป่าต้องสามารถเป่า เป่าปุ๊บทะลุ มันจะออกมาตรงนี้ ให้มันโล่งๆครับ นะฮะ รูมีตรงไหนใช้สายลมเป่าให้หมดเลยครับ เดี๋ยวผมดู นะฮะ ไขควงแบนครับ จะมีเสื้อนมหนูอยู่ด้านในนะครับ ตัวทองเหลืองตัวนี้ ใช้ไขควงหรืออะไรดันออกครับ งัดออก นะฮะมันจะหลุดออกมา เสื้อนมหนูพวกนี้ นะฮะ จะมีวงจรนมหนูมีรูครับ ต้องทะลุทุกรูครับ ดูจากตรงนี้ทะลุตรงนี้ถ้าเมื่อไหร่ถ้า เรา ดูครับถ้ามันไม่ทะลุ มันจะเดินเบาไม่ดีครับต้องใช้เหล็ก เหล็ก เหล็กแหลมครับ ซี่ลวด ลวดอย่างที่ผมใช้ทุกครั้ง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ นะครับ ใช้ลวด แยงเข้าไปในรูมันเลยครับ ไม่ต้องกลัวมันเสียครับแยงให้มันทะลุมาถึงด้านในครับทำความสะอาด รูพวกนี้ก็แยงให้มันทะลุหากันได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยใช้ลมเป่าเลยครับ ใช้ลมเป่า ตัวนี้ก็เหมือนกันต้องส่องดูครับให้มันทะลุ ถ้าไม่ทะลุมันก็จะเดินเบาไม่ได้ครับ เนี่ยฮะ แล้วตัวนี้ เหมือนกันครับเป่า เป่าเป่าใช้ลมแรงเป่า แค่นี้ครับ ง่ายๆเลยครับ กับ คาบู ลูกลอย เครื่องยนต์อเนกประสงค์ครับ เดี๋ยวมาดูการประกอบคืนเหมือนเดิม นะใส่มันจะมีสองทางครับ เล็กกับใหญ่ตัวเล็กสอดเข้าไปได้เลยครับ เอานมหนูใส่เข้าไป ขันให้แน่นเลยครับ ผมเคยเจอครับ ลูกค้าเอาไปล้างมา แล้วขันไม่แน่นครับสตาร์ท สตาร์ทติดนะครับ แต่เร่งไม่ขึ้น คือนมหนูมันหลุดลงมาอยู่ในถ้วย ถ้วยลูก ถ้วยคาบูนะฮะ นะ ดูดีๆเลยครับ ขันให้แน่นทุกครั้งเวลาประกอบครับ นะฮะ แล้วประกอบตามเดิมครับ ลูกลอยก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ เข็นลูกลอยครับ ราวใส่ ใส่ร้อยคล้องเข้าไปเลยครับ อุ้ย นะฮะ แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูใกล้ๆ เดี๋ยวนะ เล็กเกิน ร้อย นะครับ แบบนี้ครับ มันห้อยแบบนี้ แล้ววางเข้าไปค่อยๆวางนะครับ วางปุ๊บได้ปุ๊บ เสียบสลักเลยครับ ช้าๆครับ นะฮะ มันก็จะเป็นลูกลอย เวลาน้ำมัน ไหลลงมาครับ ไหลผ่านตรงนี้มา มันก็จะไหลอยู่ในถ้วย ถ้าเมื่อเต็มถ้วยเมื่อไหร่มันก็จะดันดันดันขึ้นมาปิดน้ำมันไว้ ถ้าใช้น้ำมันใกล้หมด ใช้น้ำมันเครื่องติดไป ลูกลอยก็จะลง น้ำมันก็จะไหลลง เป็น วัฏจักรของมันแบบนี้ครับ ไหล ไหลไปไหลมานะฮะ หลักการทำงานของมันง่ายๆเลยครับ นะฮะ การประกอบโอลิง ต้องใส่ทุกครั้งครับ แล้วการประกอบทุกครั้งต้องใช้ทีบอลนะฮะ ทาบางๆครับ แล้วประกอบเข้าไป นะฮะ ขันน็อต ก้นคาบูแล้วครับ น็อตยึด ขันให้แน่นเลยครับ นะครับ แล้วยังไม่เสร็จนะฮะ ลืม อย่าลืมนะฮะ นมหนูด้านบนครับ นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ตัวนี้เขาล็อกเลยครับ ตัวตั้งรอบนะฮะ นะครับ หลักการทำงานการล้างคาบูง่ายๆครับ นะฮะ เดี๋ยวจะมาทำการประกอบใส่ในเครื่องครับ ใกล้ๆเลยครับ ประแกนนะครับ ต้องใส่ทุกครั้ง ใส่ไฟเบอร์ ใส่ประแกนเข้าไปครับ ประแกนจะมีรูนะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไป ตรงนี้จะมีรูนะฮะ วงจรนมหนูของมันครับผม ใส่เข้าไปตรงๆเลยครับ ตัวนี้ คล้องเข้าไป ใส่คันเร่งครับ ใส่เข้าไปสปริงตัวเล็ก คล้องเข้าไปครับ ค่อยๆดันครับ ตัวก้านโชคที่ปิดสายน้ำมันครับบีบ <coughs> นะฮะ เนี่ยครับ การโชก สายน้ำมันเสียบเข้าไปเลยครับ แค่นี้ครับง่ายๆครับผม ตัวก้านโชคก็ใส่ในตำแหน่งเดิมครับ แบบนี้ นะครับ ประกอบเสื้อกรองครับ สวมเข้าไปตรงๆเลยครับ นะครับ ดันเข้าไปตรงๆเลยครับ สายระบายอากาศก็ใส่ ดูความเรียบร้อยครับ ค่อยๆขันเข้าไปครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เสียบปลั๊ก นะครับ หลังเลิกงานทุกครั้งนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกนะ ปิดน้ำมันทุกครั้ง เวลาใช้ก็เปิดครับ เครื่องเย็นดึงดึงโช้ค ติดแล้วโช้คขึ้นในตำแหน่งเดิม ครับผมมีคันเร่งครับ เบา เร่ง เบาครับผม ปิดสวิตช์ เครื่องปิดทุกครั้ง ปิดน้ำมันไว้ทุกครั้งครับ กันน้ำมันไหลท่วมเข้าเครื่องครับ ครับ ง่ายๆเลยครับ การล้างคาบูเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ อเนกประสงค์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ตู่บริการตู่เชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ